สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญพระชัยหลังช้าง หลังภปร ออกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ สำหรับเหรียญนี้นะคะ ตามข้อมูลคือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีท่านได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะคะ สำหรับองค์นี้นะคะ สภาพก็คือสวยสมบูรณ์นะคะ อย่างในคลิปเลยนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระนะคะมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปเล็กน้อยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะคะ ตอนนี้อิ่มแจ้งไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าทำราคานะคะ มีการลดราคาพิเศษให้นะคะ พระบางองค์ขายขาดทุน บางองค์ขายเท่าทุน บางองค์ขายลดราคาพิเศษนะคะ ซื้อเหมาหลายองค์ก็ลดให้อีกนะคะ ราคาอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ มีแจ้งราคา ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ